สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ ก็จะมาแรนดอมเช่นเคยนะคะ มาดูกันว่าพลังงาน จากคลิปนี้นะคะ ใช่ของคุณหรือเปล่านะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ มาดูพลังงานของเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง อุ๊ย เหมือนจะมีใครติดต่อมาหาคุณนะคะเนี่ย คนที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะ บางท่านบางคนนะคะ มีเรื่องของคำพูด การกระทำที่ทำร้ายจิตใจกัน ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของ บุคคลที่3ก็ได้นะ พลังงานไพ่ใบนี้ หรือว่าคนที่ คุณยังรู้สึกค้างคาใจเนาะ คนคนนี้เหมือนจะมีการ วนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ พลังงานก็คือคุณเกี่ยวข้องกับ คนไกล ชาวต่างชาติได้เจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ ในเวลานี้ พลังงานตัวตนของคุณคือจะมีใครสักคนหนึ่งติดต่อมาหาคุณนะคะ หรือคุณรอการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนอยู่ก็ได้นะ ในเวลานี้นะคะ ขึ้นไพ่ The World เนี่ยเหมือนกับ คุณอยู่กับตัวเอง คุณมีความสุข คุณมีความสุขไหม คุณอาจจะแบบ อยู่ในช่วงที่ กลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ เนี่ยหนึ่งถ้วย เหมือนเรา กลับมาเติมเต็มในความรู้สึกของเราก็ได้นะคะ เนี่ยคนที่แบบจบกันไปแล้วอะนะ มีปัญหากันไปนะคะ หรืออาจจะแบบใช้อารมณ์ พูดกันนะคะ มีการทะเลาะหรือมีคำพูดอะนะ ที่แบบใช้อารมณ์อะ เกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้ที่มีประเด็นกันไป เขาจะติดต่อมาหาคุณ เขายังรู้สึกกับคุณมากๆนะคะ เขาอาจจะติดต่อมาในช่วงเวลาที่คุณก็ เหมือนคุณเข้าใจชีวิตแล้วอะค่ะ ในเวลาเนี้ย คุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอาจจะไม่ได้โหยหาเขาขนาดนั้นแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบอยากจะได้รับความรักจากเขานะคะ โหยหาเนาะ รักเขาอย่างจริงใจนะคะ แต่เขาก็ทำให้คุณ รู้สึก ไม่ดี เครียด เขาอาจจะเมินเฉย เขาเมินเฉยกับคุณ เขาไม่ใส่ใจคุณอะเนี่ย ดูสิ เหมือนเราไม่มีคุณค่าเลย นะ เหมือนคุณมีการ ปิดกั้นเขานะขึ้นไพ่สองดาบเนี่ย คุณปิดกั้นเขาแล้วเหมือนเขากำลังจะเข้าหาคุณด้วย ในเวลานี้นะคะนกรู้สึกว่า คนที่คุณไม่ได้คุยกันคนที่เขาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะไม่ชัดเจนกับคุณน่ะเขากำลังจะเข้าหาคุณนะ ในเวลานี้คุณและเขาไม่ได้คุยกันค่ะพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาไม่ได้คุยกัน อยู่ห่างไกลกันได้ด้วยมีพลังงานของธาตุลมธาตุน้ำขึ้นมาเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน มีตัวเลือกนะคะเขาอาจจะมีตัวเลือก เยอะ เขาไม่เลือกเราเขาไม่ชัดเจนกับเราเขาคุยซ้อนคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะยังไงเขารู้สึกกับคุณยังไงคะณเวลานี้นะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะสำหรับคนที่คุณนึกถึงนะคะ อุ้ยขึ้นไพ่หนึ่งดาบอีกแล้วไม่ได้คุยกันจริงๆนะ จบกันไปแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้หรือชาวต่างชาตินะคะ คนในเครื่องแบบ ทหารราชการตำรวจได้คนคนนี้อาจจะพูดได้ มากกว่าหนึ่งภาษาแน่นอนนะคะพูดได้หลายภาษาสองถ้วยเขายังรักคุณนะพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขากำลังคิดหาวิธีการที่จะหาจังหวะเวลาที่จะกลับเข้ามายื้อคุณเนี่ย เขาไม่ยอมแพ้นะเขายังรักคุณ จะกลับมาง้อคุณนะคะคนคนนี้ อีโก้แรง ไม่ยอมใครมั่นใจในตัวเองเป็นเลิศนะคะมีเสน่ห์ดูดีเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะคนคนนี้นะ ธาตุลมโดดเด่นขึ้นมาพิจิก คนทางไกลได้ เขายังไม่อยากที่จะจบกับคุณนะเขายังรักคุณนะคะ ถ้าคุณคิดว่าจบแล้วยังไม่จบนะมาดูซิว่า เขาจะทำยังไงคะ10ถ้วยอุ้ย กลับมาครั้งนี้พลังงานดีมากเลยอะนะ10ถ้วยอะคิดถึง มีการเปลี่ยนแปลง เขาคิดถึงคุณมากเลยนะในช่วงเวลาที่คุณมีปัญหามีประเด็นกันไปขยายหน่อยโอ้ยเขาหวงแหนค่ะ เขาไม่อยากที่จะแบบ เสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคนคนนี้ บางคนอะใช้อารมณ์ เถียงกันพูดกันพิมพ์ข้อความที่ทำร้ายจิตใจกันถล่มกันอะไรอย่างนี้ได้นะ หรือนะคะบางคนอาจจะแบบเงียบนิ่งหายกันไปแบบกระทันหันนะคะนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โอ้ยคนคนนี้กำลัง เตรียมพร้อมที่จะเข้าหาคุณนะคะเขาไม่พร้อมกับการที่จะสูญเสียคุณไป คิดถึงคุณมากอยากกลับมามั่นคงกับคุณ หวงแหนนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็น ความรักที่เติมเต็มในหัวใจเขา หนึ่งเหรียญอุ้ยเขาอยากจะพัฒนาความรักครั้งนี้นะคะอยากที่จะลงหลักปักฐานกับคุณแล้วแหละนะคะพลังงานของไพ่หนึ่งเหรียญกับ10ถ้วย ชัดเจนเลยว่า คุณสำคัญ คุณ มีค่ามีความหมายต่อใจเขาแล้วเหมือนกับ ตัวเขาเองอะ รู้ได้ถึง ความสำคัญของความรักครั้งนี้แล้วนะหนึ่งเหรียญเนี่ยเขาเห็นคุณค่ามากๆเลยนะคะในความรักครั้งนี้เขาจะมาง้อคุณน่ะเนี่ยดูสิเขาหวงแหนคุณนะคะเขาอยากที่จะเป็นเจ้าของคุณนั่นหมายความว่าการกลับมาจะชัดเจนจะมีสถานะนะคะเพราะว่าเขาเหมือนอยากที่จะเป็นเจ้าของคุณน่ะ เนี่ยนะคะนะขึ้นไพ่สี่เหรียญนะอยากเป็นเจ้าของแล้วแล้วก็นี่เป็นไพ่ของการง้อนะคะ จะเข้าหาคุณจะง้อคุณนั่นเอง มาดูหน่อยนะคะว่า ไพ่สรุปว่ายังไงแนวโน้ม Wheel of Fortune จริงๆด้วยนะคะคุณและเขาเนี่ยยังมี บุญสัมพันธ์กันอยู่นะ เป็นช่วงเวลาที่แบบ หยุดนิ่งกันไปแต่ยังไม่ได้ปล่อยกันออกจากใจนะคะแล้วก็เป็นการที่แบบว่า ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองได้คิดได้ทบทวนนะคะว่า ต้องการความรักครั้งนี้อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอะเกิดการคิดทบทวนนะเพราะว่าขึ้นไพ่ใบนี้ เขาได้ตระหนักรู้แล้วนะคะคุณก็เช่นกันเหมือนแบบ จะได้รู้ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่นกว่าฝั่งเขาชัดเจนมากๆว่าเขาอะ รู้สึกยังไงกับคุณแล้วคุณสำคัญกับเขาแค่ไหนนะคะคุณโอ้ยคุณเป็นที่รัก ที่ปรารถนาที่น่าหลงใหลนะเขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณนะคะ คุณและเขาจะได้สมหวังกันกับรักครั้งนี้นะมาดูซิ The World คนคนนี้ เหมือนเขา อยากจะสิ้นสุดอยู่ที่คุณอยากที่จะหยุดอยู่ที่คุณ คุณมีเสน่ห์เหลือเกินในสายตาเขานะคะเขาหลงไหลในความเป็นคุณนะ คนคนนี้ก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ขึ้นไพ่9ถ้วยอะ แต่เขาเลือกคุณนะจริงๆ <laughs> นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็น คู่แท้ของเขา เป็นรักแท้ของเขา เป็นคนที่ใช่ที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ ขอดูซิว่าไพ่ มี ข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้าง 8ถ้วย เด็กดาบ1ถ้วย ก็คือไพ่บอกว่าเนี่ยจริงๆนะ มีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณ เป็นคนดื้อ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ คือ เขาอะรู้สึกกับคุณมากมายจริงๆ เขาอาจจะไม่เคยพูด หรือเขาอาจจะปากแข็งใดๆก็ตาม แต่เขารู้สึกกับคุณมากๆ การกลับมาครั้งนี้เขา จริงใจกับคุณมากๆ แล้วเขาอาจจะบอกความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณมากมาย ที่มันอยู่ในใจเขาอะที่มันอัดอั้นเอาไว้ เขาจะบอกมันนะคะ เขาจะบอกความรู้สึก ของเขาให้กับคุณได้รับรู้นะคะ ไพ่บอกว่ามีความเป็นไปได้นะว่า เขาอาจจะกลับมาในวันที่คุณถอยห่างจากเขาไปไกลแล้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไปจาก เขาแล้วจริงๆ เขาถึงจะกลับมานะคะ ก็ลองดูนะว่า เขาจะกลับมาทันไหม คุณยังรักเขาอยู่ไหมนะคะ ไพ่บอกนะ แต่เขาอะรักคุณมากๆ เขาถึงกลับมา เขาอาจจะเพิ่งรู้ใจตัวเองนะคะ หรือว่าเพิ่งเห็นคุณค่าในความรักของเราก็ได้นะ เนี่ย เขาอยากได้รับความรักจากคุณนะ ชัดเจนเลยว่าอาจจะเป็นในวันที่คุณก็ หันหลังให้กับเขาไปแล้วก็ได้นะคะ หนึ่งไม้นะ คุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ ไพ่บอกเลย การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่คุณ แต่คนคนนี้อยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ นกรู้สึกว่าพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ บางคนก็ให้โอกาส บางคนก็ไม่ให้โอกาสแล้ว แต่อาจจะให้อภัยก็ได้ แล้วก็เลือกที่จะไม่ไปต่อนะคะ แต่บางคนก็เลือกที่จะให้โอกาสนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ